นี่คือ ป่าข้าว ที่เต็มไปด้วยหญ้าวัชพืชที่เกิดขึ้น หลังจากที่เฮาหว่านข้าวแล้ว หญ้ามันก็หลายนะครับ เต็มเต็มเลย วิธีกำจัดหญ้าบ่ยากนะครับบ่ต้องใส่ยาฆ่าหญ้าให้ยากเลยนะครับ นั่นก็คือ ตัดนะครับ ตัดหญ้ากับข้าวตัดไปพร้อมๆกันเลยครับ นิยมตัดก็คือช่วงนี้แหละครับ เดือนกรกฎาสิงหานี่แหละนะครับ หน้าที่มีน้ำแน่จักหน่อยนะครับ ในการตัด ส่วนการตัดนั่นใส่ใบความยาว สิบแปด นิ้วนะครับ ดังที่ในรูปที่เห็นนี่นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละนะครับ ใบตัดข้าวหรือตัดหญ้า ใบเดียวกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ใส่เครื่องตัดหญ้าธรรมดานี่แหละนะครับ ในการตัดนะครับ ตัดก็ตัดให้เหลือไว้ประมาณจักสองข้อมือนะครับ ตัดได้แบบนี้นะครับบ่ต้องย้านข้าวตายนะครับ คุณผู้ชมครับ รับรองบ่ตายนะครับ แล้วหลังจากที่ตัดแล้วนี่นะครับ ข้าวมันจะ งอกขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมายาวยาวไวกว่าหญ้าอีกนะครับ หญ้านี่เกิดบ่ทันเลยนะครับ บ่ต้องไปเก็บใบออกเด้อนะครับ ขังน้ำใส่เลยนะครับให้มันเปื่อยหญ้ามันก็ตาย ข้าวก็สิงามครับ นี่นะครับคือยังในคลิปนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ